ในวันแต่งงานที่ควรจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กลับกลายเป็นวันที่ความลับอันมืดดำของครอบครัวถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน แม่ผัวที่เคยหยิ่งผยองทำให้ลูกสะใภ้อับอายต่อหน้าฝูงชน แต่เพียงภาพถ่ายเก่าใบเดียวกลับเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ใครกันแน่ที่โกหก ใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อของอดีต และเมื่อความจริงถูกเปิดออกไม่มีใครในงานนี้จะเหมือนเดิมอีกต่อไปในงานแต่งที่จัดอย่างหรูหรา แสงไฟอุ่นส่องสะท้อนกับผ้าซาตินสีทอง เสียงดนตรีไทยบรรเลงอย่างอ่อนโยน แขกหลายร้อยคนยิ้มพลางถ่ายรูปเจ้าสาวและเจ้าบ่าว เจ้าสาวยืนยิ้มพยายามซ่อนความตื่นเต้นในใจ กลิ่นดอกมะลิหอมอบอวลไปทั่วโถง แต่หัวใจของเธอสั่นไหวเมื่อเห็นสายตาของแม่ผัว แม่ผัวในชุดผ้าไหมสีเข้มยืนด้วยสีหน้าเรียบเฉียบ ริมฝีปากของเธอยกขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่มีรอยยิ้มในดวงตา เธอเดินเข้ามาช้าๆถือถาดเงินในมือ เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นทั่วห้อง แม่ผัวพูดเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยิน คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดกลางอกเจ้าสาว เสียงหัวเราะเบาๆจากบางคนดังสะท้อนในความเงียบ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวแคบลง มือของเธอสั่นเหงื่อเริ่มซึมที่หลังคอ เธอพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ แต่แม่ผัวไม่หยุดเธอยกถาดในมือขึ้นสูง จานเงินส่องประกายภายใต้แสงไฟ เสียงของแขกเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้องที่ผู้หญิงสองคนกลางเวที เจ้าบ่าวยืนอึ้งไม่กล้าแม้แต่จะขยับ หัวใจของเจ้าสาวเต้นแรงจนเธอได้ยินเสียงของมันเอง ในจังหวะนั้นเอง ชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาจากมุมห้อง เสียงไม้เท้ากระทบพื้นอย่างช้าๆ สายตาของเขามองแม่ผัวด้วยความเย็นชา แม่ผัวหยุดชะงักถาดในมือสั่น ใบหน้าที่มั่นใจเริ่มเปลี่ยนสี แขกเริ่มซุบซิบอีกครั้ง กลิ่นดอกไม้ในห้องกลับกลายเป็นกลิ่นอับเหมือนฝนก่อนตก ชายชราก้าวเข้าใกล้ และพูดบางคำที่ทำให้ทั้งงานเงียบสนิท แม่ผัวมองเขาเหมือนเห็นเงาในอดีตที่เธอไม่อยากจำ เสียงหัวใจของเจ้าสาวเงียบลงเหลือเพียงลมหายใจแผ่วเบา แม่ผัววางถาดลงช้าๆ มือของเธอสั่นราวกับสูญเสียเรี่ยวแรง แขกบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากร้อนเป็นเย็นเฉียบ เสียงลมหายใจดังประสานกับเสียงฝีเท้า และความลับที่ถูกเก็บไว้หลายสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผย แม่ผัวถอยหลังหนึ่งก้าวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าสาวยืนนิ่งแต่แววตาเธอเริ่มเปลี่ยนจากความอับอายเป็นความสงสัย เสียงของชายชราเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมคำพูดที่ไม่มีใครในงานแต่งนี้คาดคิดมาก่อน เจ้าสาวคนนี้ไม่ใช่แค่สะใภ้ของเธอ เสียงของชายชราดังชัดก้องไปทั่วห้อง แขกทุกคนหันมองด้วยความงุนงง แสงไฟบนเวทีสั่นไหวราวกับสะท้อนความจริงที่กำลังจะเผย แม่ผัวนิ่งค้างดวงตาเบิกกว้าง มือที่เคยมั่นคงกลับสั่นอย่างเห็นได้ชัด เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงขาดหายไปกลางลำคอ ลมหายใจของเธอแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ชายชรามองตรงไปที่เธอ ยี่สิบปีก่อนเธอจำเด็กหญิงที่ถูกทอดทิ้งไว้ที่วัดได้ไหม เสียงในห้องเงียบกริบไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่เสียงกล้องจากแขกที่เคยดังไม่หยุดก็หยุดลงทันที แม่ผัวหันหน้าหนีเหงื่อเม็ดเล็กปรากฏบนหน้าผาก เจ้าสาวมองเธอดวงตาสั่นไหว คุณหมายความว่ายังไงคะ เธอถามเบาๆเสียงสั่นพร่า แต่ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบที่หนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นเทียนหอมที่เคยอบอวลในงาน กลับกลายเป็นกลิ่นขมของความทรงจำ แม่ผัวหันกลับมามองชายชราอีกครั้ง ดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำตา ไม่เป็นไปไม่ได้เธอพึมพำ ชายชราเดินเข้าใกล้ขึ้นอีกก้าว มันเป็นไปแล้วและวันนี้เธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เขาชี้ไปที่เจ้าสาวซึ่งยืนแข็งราวกับรูปปั้น เจ้าสาวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่น เสียงหัวใจเธอดังรัวราวกับกลองศึก เธอหายใจไม่ทั่วท้องมองแม่ผัวที่ตอนนี้กำลังร้องไห้อย่างเงียบงัน ในดวงตาของเธอมีทั้งความตกใจความกลัวและความสงสารปนกัน แขกเริ่มพูดกันเบาๆเสียงกระซิบแพร่กระจายไปทั่วห้อง บางคนจับมือกันแน่นบางคนหลบสายตา เจ้าบ่าวมองทั้งสองคนอย่างไม่เข้าใจ เขาเอื้อมมือไปแตะแขนภรรยาแต่เธอถอยหนีโดยไม่รู้ตัว ชายชรานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างเวที เสียงเท้าของเขาเงียบไปเหลือเพียงเสียงสะอื้นของแม่ผัว ฉันทำผิดฉันไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้น น้ำตาไหลอาบแก้มที่เคยเย่อหยิ่ง เจ้าสาวยืนนิ่งแต่ในใจของเธอเหมือนระเบิดแตก ภาพในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัวเสียงพระในวัดเสียงระฆังยามเช้า เธอจำได้ว่าเคยถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีใครมารับกลับบ้าน และตอนนี้เธอได้คำตอบแล้ว แม่ผัวค่อยๆก้าวเข้าใกล้เธอ ลูกเสียงของเธอสั่นจนแทบไม่ได้ยิน คำคำเดียวทำให้เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอถอยหลังน้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว เสียงดนตรีในงานหยุดลงโดยอัตโนมัติ แขกทุกคนเงียบราวกับต้องมน แสงไฟสะท้อนกับหยดน้ำตาที่ตกลงบนพื้นหินอ่อน และในช่วงเวลานั้นความอับอายที่เธอเคยรู้สึกแปรเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าที่เจ็บปวด แม่ผัวทรุดลงกับพื้น มือเธอสั่นเทาพยายามเอื้อมไปหาเจ้าสาว แต่เจ้าสาวยังคงยืนนิ่งหัวใจสั่นระรัว เธอได้ยินเสียงของตัวเองในหัวนี่คือแม่ของฉันงั้นหรือ ชายชราเงยหน้าขึ้นสายตาเต็มไปด้วยความเศร้า ความลับไม่มีวันถูกฝังไว้ได้ตลอดไปเขาพูดช้าๆเสียงของเขาเหมือนเสียงระฆังบอกเวลา ทุกคนในห้องรู้ว่าจุดจบของงานแต่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ผัวเงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา ลูกแม่ขอโทษ เสียงของเธอสั่นหนักจนแทบฟังไม่ออก แต่ในสายตาของเจ้าสาวความเจ็บปวดลึกเกินจะให้อภัยในทันที กล้องถ่ายรูปของแขกตกลงบนพื้นโดยไม่ตั้งใจ เสียงกระแทกสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าเดินออก ทุกคนเฝ้ามองสองชีวิตที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างอดีตและปัจจุบัน และในแววตาของเจ้าสาวมีบางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงความโกรธไม่ใช่เพียงความอาย แต่เป็นบางอย่างที่กำลังค่อยๆตื่นขึ้นในใจเธอ ราวกับความจริงนั้นได้ปลุกเธอให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่มานาน เจ้าสาวหลับตาลงช้าๆเสียงลมหายใจของเธอหนักแน่นในความเงียบ ภาพในหัวไหลย้อนกลับเด็กหญิงตัวเล็กในชุดเก่าขาด วิ่งเล่นอยู่ในวัดกลางแดดร้อน เสียงหัวเราะนั้นสดใสแต่ก็เดียวดาย เธอจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่ง มองเธอผ่านกำแพงวัดด้วยสายตาที่เศร้า ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน หญิงคนนั้นคือแม่ของเจ้าบ่าว และคือแม่ของเธอเองในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอเต้นรัวความคิดพันกันยุ่ง เสียงรอดตัวเบาลงเหมือนอยู่ใต้น้ำ เธอมองแม่ผัวที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า น้ำตาไหลลงบนชุดผ้าไหมที่เคยภูมิใจนัก รอยเปื้อนน้ำตาทำให้มันดูเป็นเพียงผ้าธรรมดา แม่ไม่รู้จริงๆว่าลูกคือใคร เสียงของเธอสั่นพยายามพูดทั้งที่ร้องไห้ แม่แค่เห็นหน้าเจ้าแล้วรู้สึกไม่ถูกชะตาแม่ไม่เข้าใจว่าทำไม เจ้าสาวมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แล้วตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยังคะว่าทำไม แม่ผัวก้มหน้าน้ำตาไหลหยดลงพื้น เธอพยักหน้าเบาๆเหมือนยอมรับบาปทั้งหมด แขกในงานเริ่มร้องไห้ตามโดยไม่รู้ตัว แม้แต่เจ้าบ่าวยังยกมือปิดหน้าไม่กล้ามองแม่และภรรยาของตน กลิ่นเทียนหอมยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ แต่ตอนนี้กลายเป็นกลิ่นของความเศร้าและการให้อภัยที่ยังไม่สมบูรณ์ เจ้าสาวสูดลมหายใจเข้าลึก ความโกรธที่เคยร้อนแรงเริ่มแผ่วลง แต่หัวใจของเธอยังปวดร้าว แม่คุณเคยคิดไหมว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งจะเป็นอย่างไร ถ้าเขาถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครกลับมา น้ำเสียงของเธอนุ่มแต่เฉียบคม แม่ผัวเงยหน้าขึ้นสบตาลูกสาวที่เธอเพิ่งได้รู้จัก ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แม่คิดถึงทุกวัน เสียงสั่นเครือหลุดออกมา แต่แม่ไม่มีโอกาสได้กลับไปหาอีกเลยแม่กลัวกลัวความจริง เจ้าสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอไม่รู้ว่าความสงสารหรือความเจ็บปวดที่ใหญ่กว่ากัน ฝนเริ่มตกเบาๆข้างนอกหน้าต่าง เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจของใครหลายคนในห้อง เสียงสายฟ้าไกลๆดังราวกับเสียงสะท้อนของความลับที่ถูกเปิดเผย เจ้าสาวเงยหน้ามองฝน หยาดน้ำตาไหลรวมกับหยาดน้ำฝนบนแก้มเธอ แม่ เธอพูดเบาๆ หนูไม่รู้จะให้อภัยได้ไหม แต่หนูจะฟัง คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกประตูบางบานในใจแม่ผัว เธอร้องไห้ออกมาอย่างหมดแรง มือทั้งสองจับมือของเจ้าสาวแน่นราวกับกลัวว่าจะหายไปอีกครั้ง เสียงลมหายใจของแขกดังประสานกัน ทุกคนในห้องเหมือนหยุดเวลาไว้ ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงฝนที่โปรยปรายลงบนกระจกใส ชายชราหลับตาพึมพำคำสั้นๆว่า ในที่สุด แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจ แต่ในเงามืดหลังม่านยังมีใครบางคนยืนมองอยู่ เงานั้นนิ่งเงียบแต่สายตาเต็มไปด้วยความอาฆาต เขาคือคนที่รู้ความลับอีกชั้นหนึ่ง ความลับที่ยังไม่มีใครในห้องนี้ล่วงรู้ และสิ่งที่เขาถืออยู่ในมือ คือภาพถ่ายเก่าๆที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลบทุกเสียงสะอื้นในงานแต่ง แสงไฟสลัวลงเล็กน้อย บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นความจริงและความลวงที่ปะปนกัน เจ้าสาวยังจับมือแม่ไว้แน่น แต่เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะสายตาที่จับจ้องจากมุมห้องนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาววาบไปถึงกระดูก ราวกับเธอกำลังถูกเฝ้าดูโดยอดีตที่ยังไม่ยอมตายสายตาที่มองมาจากมุมนั้นเย็นชา แสงจากโคมระย้าสะท้อนผ่านแก้วน้ำบนโต๊ะ กระทบเข้ากับดวงตาของชายคนนั้น จนดูเหมือนเปลวไฟที่ซ่อนอยู่ในความมืด เขายืนพิงเสาอย่างนิ่งเงียบ มือข้างหนึ่งกำภาพถ่ายเก่าจนยับ ภาพนั้นคือรูปผู้หญิงอุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน และชายที่อยู่ในภาพนั้นไม่ใช่สามีของแม่ผัว เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง แขกบางคนเริ่มขอตัวออกจากห้อง แต่บรรยากาศกลับยิ่งแน่นและหนัก เจ้าสาวรู้สึกถึงสายตานั้นเหมือนคมมีดที่กรีดหลังคอ เธอหันไปมองเห็นเพียงเงาเคลื่อนไหวในแสงไฟ หัวใจเธอเต้นแรงความรู้สึกบางอย่างบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ แม่ผัวยังคงกุมมือลูกสาวไว้แน่น แต่ใบหน้าของเธอเริ่มซีดเธอรู้ว่าความลับไม่ได้มีเพียงหนึ่ง ชายคนนั้นค่อยๆเดินออกจากเงา เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนเป็นจังหวะช้าๆ ทุกสายตาหันไปทางเขาโดยไม่ตั้งใจ แม้แต่เจ้าบ่าวก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย คุณเป็นใคร เสียงของเจ้าบ่าวดังขึ้นกลางห้อง ชายคนนั้นยกภาพในมือขึ้น ฉันเป็นคนที่ควรอยู่ในงานนี้ตั้งแต่แรก เสียงของเขาเรียบแต่แฝงด้วยแรงสั่นสะเทือน แม่ผัวหันมองดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก ไม่ไม่นะ เธอกระซิบเบาๆ เขายิ้มจางๆแต่ในรอยยิ้มนั้นมีทั้งความเจ็บปวดและแค้น เธอจำฉันได้สินะ เสียงในห้องเงียบอีกครั้ง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดลง กลิ่นเทียนหอมที่ลอยอยู่กลับกลายเป็นกลิ่นไม่จางๆ เหมือนความทรงจำเก่าที่เริ่มถูกเผาไหม้จากภายใน เจ้าสาวมองแม่ด้วยความสับสน แม่เขาคือใคร แม่ผัวเม้มริมฝีปากแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด เธอพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้ ฉันคือคนที่เธอเคยสัญญาว่าจะไม่ลืม เสียงของเขาสั่นแต่มั่นคง และเด็กในภาพนี้ไม่ใช่ลูกของสามีเธอ เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วห้อง แขกหลายคนอุทานด้วยความตกใจ เจ้าสาวยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้า เธอไม่เข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคืออะไร แม่ผัวทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง มือสั่นจนถาดเงินตกลงเสียงดัง เสียงโลหะกระทบพื้นเหมือนระฆังบอกชะตา พอเถอะ เธอพูดเบาๆ อย่าพูดต่อเลย แต่ชายคนนั้นไม่หยุด เธอเคยทิ้งฉันเพื่อแต่งงานกับคนรวย เธอทิ้งลูกไว้ในวัดเพราะกลัวคนรู้ว่าเธอมีลูกกับฉัน วันนี้เธอได้รับสิ่งที่เธอเลือกไว้เอง เจ้าสาวหันไปมองแม่อย่างไม่เชื่อสายตา ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้น เสียงเด็กร้องไห้ในยามค่ำคืน มือของหญิงคนหนึ่งที่เคยปล่อยเธอไว้กลางฝน หัวใจเธอเริ่มปวดหนึบเหมือนถูกบีบด้วยมือเปล่า แม่ผัวร้องไห้เสียงดัง ฉันไม่เคยต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เธอพยายามเอื้อมมือไปหาเจ้าสาว แต่เจ้าสาวถอยหลังทีละก้าวน้ำตาไหลพราก แม่บอกว่าไม่ตั้งใจ แต่แม่รู้ไหมว่ามันทำลายชีวิตหนูขนาดไหน เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น และตอนนี้หนูควรจะเชื่อแม่อีกไหม ห้องทั้งห้องนิ่งเงียบ เสียงฝนกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แสงฟ้าแลบผ่านหน้าต่างส่องให้เห็นน้ำตาของทุกคนในห้อง แต่ในแสงวูบหนึ่งเจ้าสาวเห็นบางอย่างในมือชายคนนั้น เขายังถือภาพอีกใบ ภาพที่ดูเหมือนถูกฉีกแล้วต่อกลับ และในภาพนั้นมีใบหน้าของแม่ผัวในชุดเจ้าสาว ยืนเคียงข้างชายอีกคนที่ไม่ใช่สามีของเธอในวันนี้ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ความจริงใหม่กำลังจะเปิดเผยอีกชั้น และครั้งนี้มันอาจไม่ใช่เรื่องของอดีตเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวพันกับชีวิตของเธอเองในตอนนี้ เจ้าสาวยืนนิ่งดวงตาไม่กระพริบ ภาพถ่ายใบนั้นอยู่ในมือของชายแปลกหน้า แสงไฟสะท้อนผ่านรูปทำให้เห็นรอยยับและคราบน้ำตาเก่าที่ติดอยู่บนกระดาษ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอมองภาพนั้นชัดๆอีกครั้ง หญิงสาวในชุดเจ้าสาวคือแม่ของเธอ แต่ชายที่ยืนเคียงข้างไม่ใช่พ่อของเจ้าบ่าว เขาเป็นคนเดียวกับชายตรงหน้า คนที่ตอนนี้กำลังเปิดโปงทุกสิ่ง เสียงลมหายใจของแขกในห้องดังแผ่ว ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะรู้ว่าทุกคำต่อไปที่ออกจากปากชายคนนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในห้องนี้ไปตลอดกาล ชายคนนั้นยกภาพขึ้นสูง นี่คือวันแต่งงานจริงของเรา เสียงของเขาหนักแน่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอสัญญาว่าจะรักฉันจนตายแต่วันรุ่งขึ้นเธอกลับหนีไปกับคนอื่น แม่ผัวกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ หยุดเถอะ ฉันยอมรับทุกอย่างแล้ว น้ำตาเธอไหลไม่หยุดมือทั้งสองสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ แต่ชายคนนั้นยังคงพูดต่อ และลูกของเราก็คือเธอ เขาชี้ไปที่เจ้าสาว ลูกที่เธอทิ้งไว้ในวัดและวันนี้เธอกลับมาพบอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่าเธอกำลังทำลายชีวิตของลูกตัวเองอีกครั้ง เสียงฮือฮากระจายไปทั่วห้องเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง แขกบางคนยกมือขึ้นปิดปากบางคนลุกขึ้นยืน เจ้าสาวยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้าง เธอรู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากห้อง ลูกของเรา แม่ผัวพูดซ้ำเบาๆเหมือนคำสาปสะกดใจ เธอค่อยๆเดินเข้าใกล้เจ้าสาว แต่เจ้าสาวถอยหลังน้ำตาไหลพราก แม่ คำคำนั้นหลุดออกมาจากปากโดยไม่ตั้งใจ แต่มันทำให้แม่ผัวทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เธอร้องให้เสียงดังเหมือนเด็กที่เพิ่งรู้ว่าทำของรักหาย ชายคนนั้นมองทั้งสองด้วยสายตาเศร้า ฉันตามหาพวกเธอมาทั้งชีวิต แต่สิ่งที่ฉันเห็นวันนี้คือโศกนาฏกรรมที่ฉันไม่เคยคาดคิด น้ำเสียงของเขาเริ่มอ่อนลง เขายื่นภาพถ่ายให้เจ้าสาว นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่เหลืออยู่ของความจริง เก็บมันไว้เพื่อเตือนใจว่าไม่มีใครหนีอดีตได้ตลอดไป เสียงของเขาเบาแต่ก้องอยู่ในใจของทุกคน เจ้าสาวรับภาพมาอย่างสั่นเทา เธอมองแม่แล้วมองชายคนนั้น ความจริงที่เธอได้รู้ในคืนนี้มากเกินจะรับได้ ร่างกายเธอเริ่มสั่นหัวใจเหมือนจะหยุดเต้น แม่ผัวพยายามลุกขึ้นแต่ขาเธออ่อนแรง ลูกแม่ผิดเองแม่อยากขอโอกาสอีกครั้ง แม่ไม่อยากให้เรื่องจบแบบนี้ แต่เจ้าสาวไม่ตอบเธอเพียงมองภาพในมือ ภาพที่เปื้อนทั้งน้ำตาและเลือดของความทรงจำ เสียงฟ้าร้องดังอีกครั้ง แสงจากหน้าต่างส่องเข้ามาทำให้ทุกคนเห็นเงาของชายอีกคนยืนอยู่ที่ประตู เจ้าบ่าว เขามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาเปล่งประกายความช็อกและทรยศ แปลว่า เขาพูดเสียงแผ่ว ผู้หญิงที่ฉันแต่งด้วยวันนี้คือ เสียงของเขาสั่นหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด แม่ผัวหันไปมองลูกชาย เธอรู้ว่าความจริงข้อนี้จะทำลายเขาเหมือนมีดที่กรีดลึก ลูกอย่าพูดต่อเลย เธอร้องให้จนเสียงแทบไม่ออก แต่เจ้าบ่าวไม่ฟังเขาเดินตรงเข้ามา มองหน้าผู้หญิงที่เขาเพิ่งสาบานจะรักไปตลอดชีวิต เจ้าสาวถอยหลังน้ำตาไหลพราก เธอรู้ทันทีว่าเขาเข้าใจผิด แต่ในสถานการณ์นี้เธอไม่มีคำอธิบายใดจะเพียงพอ เพราะทุกสิ่งดูเหมือนเป็นบาปที่ไม่มีใครล้างได้ ชายชรายังคงนั่งอยู่เงียบๆมองเหตุการณ์ทั้งหมด ในแววตาของเขามีทั้งความเสียใจและความโล่งใจ ความจริงทำร้ายทุกคนแต่ความลวงทำลายได้ยิ่งกว่า เขาพูดเบาๆกับตัวเอง เจ้าบ่าวหยุดยืนตรงกลางระหว่างแม่และเจ้าสาว เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้นจนเกือบกลบเสียงร้องไห้ แสงไฟวูบวาบราวกับงานแต่งนี้กำลังจะดับลงทั้งกายและใจ และในจังหวะนั้นเสียงประตูไม้หลังห้องก็ดังขึ้นเบาๆทุกคนหันไปพร้อมกัน เงาร่างของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืด ถือกล่องไม้เล็กๆไว้ในมือ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เธอก้าวออกมาช้าๆฉันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรเห็น เสียงของเธอนุ่มแต่เฉียบคมพอจะทำให้ทุกหัวใจในห้องหยุดเต้นอีกครั้ง และภายในกล่องนั้นคือความลับสุดท้าย ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะยังคงอยู่จนถึงวันนี้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่กล่องไม้ในมือหญิงคนนั้น ฝาไม้เก่าคร่ำรอยขีดข่วนและตราประทับเก่าเหมือนสิ่งของที่ถูกซ่อนไว้นานหลายปี เสียงฝนยังคงกระหน่ำอยู่ด้านนอก แต่ในห้องโถงกลับเงียบราวกับไม่มีลมหายใจใครหลงเหลือ หญิงคนนั้นค่อยๆก้าวไปกลางห้อง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อน เจ้าสาวมองเธอด้วยสายตาสับสน แม่ผัวนิ่งงันริมฝีปากสั่นเหมือนรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับอดีตอีกครั้ง ฉันชื่อวิภาหญิงคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง และสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้คือความจริงที่ถูกซ่อนมาตลอด ยี่สิบสอง ปี เธอวางกล่องลงบนโต๊ะไม้ยาวตรงหน้า เสียงไม้กระทบดังในความเงียบอย่างเยือกเย็น ชายชรามองเธอด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ เธอเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เขาถาม หญิงคนนั้นหันไปสบตาเขาอย่างไม่หวั่น ฉันคือพี่สาวของชายที่เธอทิ้งและเป็นคนที่เลี้ยงดูเด็กคนนั้นจนโต เสียงของเธอแน่นแต่แฝงด้วยความโกรธลึก เจ้าสาวหันมองทันทีดวงตาเริ่มมีน้ำตา คุณหมายถึง หญิงคนนั้นพยักหน้า ใช่ฉันเลี้ยงดูเธอมา ฉันรู้ว่าเธอคือใครตั้งแต่ต้นแต่ฉันเลือกจะเงียบ เสียงฟ้าร้องดังแทรกขึ้นมาเหมือนกำลังประกาศบทใหม่ของโชคชะตา เธอเปิดกล่องอย่างช้าๆ ภายในมีกองจดหมายเก่าซองสีเหลืองหม่นที่ผุกร่อนตามกาลเวลา พร้อมกับสร้อยคอเงินเส้นหนึ่งที่มีจี้รูปหัวใจ นี่คือจดหมายทั้งหมดที่แม่ของเธอเคยเขียนถึงฉัน แต่ไม่เคยส่งเพราะเธอกลัว หญิงคนนั้นหยิบซองจดหมายขึ้นมา และในนี้มีความจริงอีกข้อหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ แม่ผัวตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน อย่าทำเลยวิภา อย่าพูดออกมาเลยฉันขอร้อง แต่เสียงของหญิงคนนั้นเย็นเฉียบ เธอพูดไม่ได้หรอกว่าไม่อยากให้พูดเพราะความจริงนี้ไม่ได้เป็นของเธอคนเดียว เจ้าสาวเดินเข้าไปใกล้ บอกฉันเถอะถ้าฉันอยากรู้ทุกอย่างไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน เสียงของเธอมั่นคงกว่าทุกครั้งก่อนหน้า น้ำตายังไม่หยุดไหลแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความกล้า หญิงคนนั้นเปิดซองจดหมายใบแรก ตัวหนังสือที่เลือนรางบอกเล่าเรื่องราวเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นจดหมายจากแม่ผัวในวัยสาวถึงชายที่เธอรัก ฉันท้องแล้วแต่ฉันไม่กล้าบอกใครพวกเขาบังคับให้ฉันแต่งกับคนที่มีฐานะ ฉันกลัวฉันขอโทษที่ต้องทิ้งลูกของเราไว้ที่วัด เสียงอ่านจบลงความเงียบแผ่ขยายไปทั่วห้อง แม่ผัวปิดหน้าร้องไห้เสียงดัง เธอพึมพำฉันผิดเองฉันกลัวทุกอย่างกลัวจนต้องโกหกทุกคน เจ้าสาวยกมือปิดปากน้ำตาไหลพราก เธอมองสร้อยคอในกล่องแล้วคว้ามันขึ้นมา มันเหมือนกับเส้นที่เธอเคยเห็นในความฝันตั้งแต่เด็ก เธอจำได้ว่าเคยฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้แล้วสวมสร้อยให้เด็กทารก นี่มันของฉัน เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน แม่ผัวมองสร้อยคอนั้นแล้วทรุดตัวลงอีกครั้ง ใช่นั่นคือสิ่งเดียวที่แม่เหลือไว้ให้ลูก ชายชรานั่งนิ่งดวงตาแดงก่ำ ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้วแต่คำถามคือเราจะทำยังไงต่อไป ไม่มีใครตอบเสียงฝนภายนอกยิ่งดังขึ้น แสงฟ้าผ่าผ่านหน้าต่างส่องให้เห็นทุกหยดน้ำตาในห้อง เจ้าบ่าวที่ยืนนิ่งมาตลอด ก้าวออกมาหนึ่งก้าว เขามองเจ้าสาวด้วยความลังเลในใจ ความจริงทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงกับเรา เจ้าสาวหันมาสบตาเขา เธอไม่พูดอะไรแต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอรู้ดีว่าความรักของพวกเขากำลังถูกความจริงกัดกินทีละน้อย และบางทีทุกอย่างที่เธอเคยเชื่ออาจไม่เหลือให้ยึดอีกต่อไป หญิงชื่อวิภายังคงยืนอยู่กลางห้อง เธอมองทุกคนอย่างนิ่งสงบแต่ในแววตาแฝงรอยปวดร้าว นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องเธอพูดช้าๆเพราะยังมีอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความลับนี้ เสียงเธอก้องกังวานในห้องที่เงียบสงัด เธอค่อยๆหยิบซองจดหมายอีกใบออกมา ซองนี้ถูกปิดผนึกด้วยแว็กสีแดง และชื่อที่เขียนไว้ข้างหน้าซองคือชื่อที่ไม่มีใครคาดคิดจะได้เห็นในค่ำคืนนี้ ชื่อของเจ้าบ่าวเอง แม่ผัวหันขวับไปทันที เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงชื่อวิภายื่นซองนั้นให้เขา เปิดมันสิแล้วเธอจะเข้าใจว่าความจริงของเธอก็ถูกซ่อนเอาไว้เหมือนกัน มือของเขาสั่นขณะค่อยๆแกะผนึกออก กระดาษในซองส่งกลิ่นเก่าที่เหมือนผสมระหว่างฝุ่นและน้ำตา ตัวหนังสือข้างในเริ่มเผยทีละบรรทัด และทุกคำที่เขาอ่านกำลังทำให้โลกทั้งใบของเขาเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเจ้าบ่าวยืนนิ่งมือที่ถือจดหมายสั่นระริก แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเขาอ่านตัวอักษรสุดท้ายด้วยเสียงที่แผ่วลงทุกวินาที ลูกชายของฉัน เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ แท้จริงแล้วเธอไม่ใช่ลูกของชายที่เลี้ยงดูเธอมา แต่เป็นลูกของคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ชายที่แม่เธอเคยทอดทิ้งไป เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้งเหลือเพียงเสียงฝนที่กระทบกระจก แม่ผัวทรุดตัวลงกับพื้นดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด ทุกสิ่งที่แม่ปกปิดไว้ได้ทำร้ายทุกคนไปหมด ชายชราเดินเข้าไปช้าๆเขามองแม่ผัวด้วยสายตาอ่อนโยน เราทุกคนต่างทำผิดในอดีตแต่ความจริงวันนี้อาจเป็นโอกาสให้เราปล่อยทุกอย่างไป เจ้าสาววางสร้อยคอไว้ในมือของแม่ผัว แม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ หนูไม่โกรธเลยหนูแค่เสียใจที่เราต่างหลงทางมานาน น้ำตาไหลรินแต่รอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้า เจ้าบ่าวเดินเข้ามาใกล้เขาวางมือบนไหล่ของเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีตฉันยังเป็นคนเดิมที่รักเธอ เสียงของเขานุ่มและมั่นคง ในดวงตาเต็มไปด้วยความเข้าใจแทนที่จะเป็นความสับสน หญิงชื่อวิภามองภาพตรงหน้าแล้วถอนหายใจเบาๆบางครั้งความจริงไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้าย แต่มันมีไว้เพื่อปลดปล่อยหัวใจของเราจากความกลัว เธอยิ้มบางก่อนเดินออกจากห้องไปช้าๆท่ามกลางแสงฝนที่พร่ามัว แม่ผัวเงยหน้าขึ้น ลูกแม่ขอโทษจากหัวใจจริงๆ เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง เจ้าสาวก้มลงกอดแม่ไว้แน่นน้ำตาทั้งคู่หลอมรวมกันในอ้อมแขน เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้นท่ามกลางสายฝน ราวกับบอกว่าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่มีใครพูดอะไรอีกทุกคนยืนนิ่งอยู่กลางห้อง แต่ในความเงียบนั้นหัวใจของพวกเขาเริ่มเยียวยา ไฟในห้องค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงเทียนเล็กๆบนโต๊ะ กล่องไม้ใบเก่าถูกปิดลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้เก็บความลับไว้ มันเก็บเพียงความทรงจำและการให้อภัยที่แท้จริง เสียงฝนเริ่มเบาลง กลิ่นดินหลังฝนลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ แม่ผัวลูกสะใภ้และเจ้าบ่าวยืนมองหน้ากัน รอยยิ้มอันอ่อนโยนค่อยๆแทนที่น้ำตา และในค่ำคืนที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความอับอายและความเจ็บปวด กลับกลายเป็นค่ำคืนที่ทุกคนได้พบสิ่งที่สำคัญที่สุด ความรักที่แท้จริง